สู้ไม่สู้ สตาร์พร้อมไม่พร้อม สตาร์พร้อมไม่พร้อม สตาร์พร้อมไม่พร้อมตำแหน่งอะไร ตำแหน่งอะไร ตำแหน่งอะไร ซ้ายกี่รหัส ซ้ายกี่รหัส ขวากี่รหัส ขวากี่รหัส ซ้ายกี่รหัส ขวากี่รหัส ใครทำได้ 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 เลือดสีเขียวสามัคคีกลมเกลียวอย่าให้มีร้าวรานวิ่ง
อ่า บอส เดี๋ยว แท็กดอกไม้ ของรางวัลอ่ะเดี๋ยวให้บอสมอบ อ่า ยินดีด้วยนะครับจริงๆป้ายป้าย อ่าป้าย บอสถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูป ใส่เสื้อก่อนเหรอ เดี๋ยว จะใส่ ให้บิวถือให้ก่อน เสื้อตัวใหญ่ไปไหมครับ ยินดีด้วยนะครับ อ่ะ staff ครับทุกคนเลยครับอ่ะร่วมแสดงความยินดีนะครับ ฝั่งนี้ด้วยนะครับฝั่งนี้ทางนี้ทางนี้อ่า จะได้ balance นะครับฝั่งขวา ขวามือขวามือ โอเคหมดไหมครับหมดไหมอ่ะกดไลค์ท่าแรกนะครับ อ่ะเชื่อมั่นศรัทธา นี่ฮะ อ่า ร่วมแสดงความยินดีด้วยนะครับอ่ะยินดีด้วยนะครับอ่ะ staff อันนี้เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน พอยัง อีกนิดนึง กำลังจะคาวแล้ว ปีนี้ต้องคาวทั้งหมดเลยใครที่เป็นแบ็คปีนี้นะฮะปีหน้าต้องคาวแล้ว <laughs> เออมีปุ๋ยแล้ว อ่ะเดี๋ยวเรามาฟัง นะความรู้สึกพี่ซีก่อนแล้วกันอ่าแล้วเดี๋ยวตามด้วยพี่ทิพย์
ตายก็ดีกว่าที่จะละทิ้งหน้าที่ ผมธนเดช เดชอัครโภคินครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ upline ก่อนนะครับคือน้องจ๊าบกับน้องเป้ครับ นะครับที่ขาดไม่ได้ครับก็คือโอ้โหทำสินค้ามารักษาคนยังไม่พอนะครับทำสินค้ามารักษาต้นไม้อีกครับบอสโสภิดามันเรียนครับ อีกท่านหนึ่งนะครับโอ้โหสอนผมแบบ มากมายเลยครับที่ผมได้ความรู้จากท่านผมจะเลียนแบบท่านแทบทุกอย่างเลยนะครับเหลืออย่างเดียวนะครับโอ้โหเนี่ยที่ขึ้นมาบนนี้แหละ <laughs> โค้ชเอกชัยสิริพงษ์ชาตรีครับ ท่านสอนผมจริงๆนะครับทุกอย่างผมเป็น อดีตนะครับก็เคยเป็นพนักงานขายนะครับก็คือยี่สิบสามปีเนาะที่ เขาเรียกอะไรรถแวนเนาะแล้วเขาก็จอดให้ทิ้งลงทิ้งลงทิ้งลงเนี่ยนั่นคืองานของผมครับ ผมไม่เคยทำเครือข่ายมาก่อนเลยนะครับจนกระทั่งเจอโค้ชนั่นแหละครับ แรกๆก็ตอนที่ท่านมาถ้าท่านไม่แวะลงน้ำโอ้โหผมไม่มีวันนี้แน่นอนดีนะที่ท่านยังจอดแวะลงน้ำผมเนี่ย นะครับเอาความรวยนะครับสุขภาพมาให้ผมแรกๆก่อนคือสุขภาพนะครับแล้วก็มีความรวยท่านก็เอามาให้ผมเลยนะครับท่านก็คอยสอนเราเนาะแต่ว่าความเป็นตัวตนของผมเนี่ยสูงมากเพราะเราเป็นพนักงานขายที่ก็ค่อนข้างจะจะเด่นอยู่อยู่ในบริษัทนะครับแต่ว่า ท่านก็พยายามสอนเราก็ฟังเหมือนกัน แต่ตอนนั้นไม่ฟังสนิทใจไม่ไม่ได้เชื่อทั้งหมดนะครับ ก็เลยกระท่อนกระแท่นหน่อยนะครับ แต่พอท่านมาคือเราเราเริ่มไปต่อไม่ได้ครับ ทีนี้เรามาฟังท่านแบบเต็มๆเนาะแล้วทำตามท่านอย่างเต็มๆเนี่ยครับก็ประสบความสำเร็จอย่างทุกวันนี้ เพราะฉะนั้นนะครับ ทุกคนเชื่อนะครับทำตามท่านหรือทำตาม upline ที่ที่ที่พยายามสอนนะเนาะรับรองสำเร็จแน่นอนครับ ผมไปกับท่านตั้งแต่ท่านสอนผมแต่งหน้าเนาะตอนนั้นอยู่จันทบุรีด้วยกันนะครับ ผมก็มองดูอยู่ โอ้โห รวยแบบรวยมากอะครับ แต่ไปนั่งแต่งหน้าให้คนน่ะคิดดูดิเริ่มตั้งแต่สบู่ลงเนาะสมัยก่อนแรก ๆนะครับ ลงสบู่ลงเซรั่มลงกันแดด ทาลิปสติก โอ้โห มือท่านนี่แบบเลอะหมดเลยอะถามผมอายไหมผมอายนะ ผมเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่ไม่เคยใช้เครื่องสำอางเลยนะครับ ผมบอกตรงๆผมไม่เคยใช้เครื่องสำอางเลย แต่เห็นท่านทำแล้วกลับมาดูตัวเอง เขารวยขนาดนี้เขายังทำเลย กูยังจนอยู่เลย กูไม่ทำโอ้โหกูจะเอาอะไรกินวะเนี่ย มือเลอะหมดเลยนะครับแต่เราก็ดูท่านอยู่โอ้โหเอาลิปสติกมาทาตาด้วย โอ้โหทาแก้ม เราก็พยายามจะเลียนแบบท่านเนาะหยอดคลอโรฟิลผมหยอดครั้งแรก เข้าจมูกนี่ลูกค้านี่ โอ้โหมันมันเป็นครั้งแรกที่แบบเนาะมันทุกคนนะครับ ถ้าครั้งแรกมือมันอย่างเงี้ยหยอดตรงมั่งไม่ตรงมั่งอะโอ้หลังๆนี่มาเถอะครับแหมหลับตายังเป๊ะ ยังตื่นเต้นอยู่เลย โอ้โหผมโอ้โหก็ก็ทำก็ดูท่านเนาะว่าทำยังไงถึงคนรักท่านเนาะเราก็พยายามเลียนแบบท่านนะครับ โอ้โหท่านทั้งทำกับข้าวบ้างเนาะทำทุกอย่างลงงานนะครับ ผมก็พยายามทำก็เลยก็เนี่ยครับ ผมก็ไปกับลูกทีม ผมก็พยายามทำอย่างนี้ แต่แรกๆนี่ผมเปิดแฟ้มไม่เป็นนะครับ หลอกผมมานี่ ให้ผมมาขับรถนะครับ แรกๆให้ผมมาขับรถ หลังๆพอลูกทีมเยอะก็เริ่มใช้ให้ไปเปิดแฟ้ม โอ้โหบีบแล้วกดดันมากครับเพราะลูกค้าบอกว่าเอ่อเอ่อทีมงานเนาะเขาจะถามผมว่า แล้วเก่งแบบคุณทิพย์ไหมล่ะ กดดันไหมครับ อย่างเงี้ยกดดันไหมโอ้โหรายแรกของผมผมต้องพยายามเอาให้ลงให้ได้อะคือมีเทคนิคอะไรก็แล้วแต่ที่มีในตัวเองครับพยายามเอาศักยภาพตัวเองครับ ไปใช้ให้มากที่สุด แต่เราอาศัยว่าเราฟังมาเยอะเนาะและความพยายามของเราก็คือสำเร็จรายแรกผมขายได้ สองพันห้าร้อย บาทครับคลอโรฟิล ตั้งแต่นั้นมางานไม่เคยว่างเลยครับตอนนี้ <laughs> งานชุกมาก <laughs> ตอนนี้ผมว่าเป้าหมายของเรานะของผมนะครับก็คืออยากให้ทีมงานซ้ายขวาของผมนะครับขึ้นมาไดมอนด์ปีนี้ครับสี่คนครับใครไม่ปล่อยมือผมผมจะทำถึงแน่นอนครับสองคนผมแน่นอนครับขอบคุณครับแต่ที่ไม่มีอะไรจะพูด
เปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยน เปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยน เปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยนค่ะนะคะดิฉันชญานันท์คล้ายคลึงวงศ์นะคะขอกราบสวัสดีว่าที่เศรษฐีทุกทุกท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะนะคะนะคะแล้วที่ขาดไม่ได้เลยนะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะพ่อกับแม่ของเรานะคะถึงท่านจะอายุน้อยกว่าเรานะคะแต่ก็ตอนนี้ก็เหมือนเป็นพ่อกับแม่แล้วนะคะที่ได้มาช่วยเหลือเราทุกวันนี้นะคะคอยสั่งสอนทุกสิ่งทุกอย่างนะคะกระทั่งเลี้ยงลูกยังไงอะค่ะคิดดูขอตบมือให้โค้ชเอกชัยศิลปพงษ์ชาตรีหน่อยค่ะนะคะแล้วก็บอสนะคะบอสผู้ใจดีของเรานะคะใครที่มีอะไรที่จะปรึกษานะคะทุกเรื่องบอสปรึกษาได้ทุกเรื่องนะคะกระทั่งท่านเหนื่อยมาขนาดไหนนะคะวันนี้ทีมงานมากินข้าวที่ center นะคะท่านต้องเข้าครัวนะคะเพื่อตำส้มตำให้เรากินนะคะนะคะขอตบมือให้บอสอีกทีนึงค่ะโอ้โหนะคะใครได้ชิมฝีมือบอสนะคะรับประกันเลยนะคะจะไม่ไปไหนละนะคะถ้าเรียกมา center มาทันทีเลยนะคะเออนะคะก็นะคะที่สำคัญเลยนะคะก็คือวันนี้นะคะที่ทิพย์ประสบความสำเร็จได้นะคะก็เพราะว่าผู้นำนะคะทีมตราดและก็ทีมตอนนี้มีทีมจันทร์อีกทีมหนึ่งนะคะขอเชิญผู้นำลุกขึ้นนิดนึงนะคะค่ะผู้นำทีมตราดกับจันทร์ค่ะค่ะอ่านะคะที่ค่ะค่ะอีกยืนนิดนึงนะคะที่เป็นผู้นำอ่านะคะ
มาจากตากกับจันยืนเลยครับ
อ่าค่ะยืนเลยค่ะยืนทั้งหมดเลยค่ะ
อ่ายืนเลยครับ ทุกคนเลยครับทั้งหมดเลยครับ ตากกับจันยืนเลยครับ ใครมาจากจันกับตากครับ ยืนครับยืน ยืนยืนครับยืน ยืนครับอีกครับ ยืนครับยืน
เอ่อให้ยืน
ยืนครับยืน
โค้ชคะยืนหมดห้องเลยไหมคะ
อ่า
ค่ะก็นะคะขอตบมือให้ทีมตราดเลยค่ะแล้วก็ทีมจันทบุรีด้วยค่ะ ทุกวันนี้นะคะ ถ้าไม่มีทุกท่านทุกคน
นั่งได้ครับนั่งได้
นะคะ ที่สนับสนุนนะคะ แล้วร่วมมือร่วมใจกันทำงานนะคะ ทิพย์ก็ไม่มีวันนี้เหมือนกันนะคะ ให้เราทุ่มเทแรงใจแรงใจยังไงแค่คนเดียวนะคะ มันก็ไม่ประสบความสำเร็จ มันต้องอยู่กับที่ทุกคนได้ร่วมมือร่วมใจกันด้วยนะคะ ทุกวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามานะคะ คือ ค่ะ ก็นะคะ ไม่รู้แบบจะขอบคุณแบบไหนอะค่ะ ที่เราร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมานะคะ บางทีกลับบ้านดึกนะคะ สามทุ่ม สี่ทุ่ม เที่ยงคืนนะคะ เราก็ทำกันมาแล้วนะคะ ใครที่คิดว่าทำได้นะคะ แล้วมั่นใจในตัวทิพย์กับซีนะคะ บอกได้เลยนะคะ เราจะลุยเต็มที่นะคะ ไม่มีคำว่าไม่ว่างสำหรับเราสองคนนะคะ ทุกวันนี้นะคะ ที่พาทีมงานทำงาน มีความรู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมทุกคนถึงเชื่อมั่นเราขนาดนี้นะคะ ทำไมทุกคนถึงเดินตามเราได้ขนาดนี้นะคะ แล้วก็ทุกคนมีความศรัทธาใน Angel Herb นะคะ ไม่งั้นวันนี้เราไม่มาเกือบ หนึ่งร้อย ท่านแล้วค่ะ แล้วก็นะคะ ปัจจุบันนี้นะคะ ชีวิตของทิพย์เองนะคะ ก็ได้เปลี่ยนไปจากสมัยก่อนโดยสิ้นเชิงนะคะ ซึ่งสมัยก่อนเราทำคือเป็นลูกจ้างบริษัทนะคะ ซึ่งทุ่มเทกับบริษัทที่เราทำมาเกือบ สามสิบ ปีนะคะ แต่มันก็คือได้มาแค่เศษเสี้ยวเงินของเขานะคะ แล้วก็คือมันไม่มีเอ่ออะไรที่จะทำให้เรารวยเลยนะคะ แต่พอที่มาเจอนะคะ โค้ชกับบอสนะคะ ซึ่งให้ตายเหอะ ในชีวิตนี้คงไม่ได้มีใครได้เจอคนสองคนแบบนี้อีกแล้วค่ะ ตบมือให้ท่านอีกรอบหนึ่งค่ะนะคะ ท่านเอง ไม่รู้ว่าจะพูดคำไหนที่จะบอกว่าคือเราอะไม่มีโอกาสแล้วที่จะเจอบุคคลที่จะทำให้เรามีความมั่นคงนะคะ ทางจิตใจร่างกายและเงินทองนะคะ ปัจจุบันนี้นะคะ ที่มีรายได้นะคะ จาก Angel Herb นะคะ ไม่ต่ำกว่า สี่ล้านบาทแล้วค่ะ นะคะทำมาแค่สองปีสามปีนี้อ่ะตีเข้าไปสามปีนี้เองนะคะทำไมเราถึงได้นะคะก็เพราะว่าเราเชื่อมั่นในโค้ชในบอสนะคะที่สอนงานของเรานะคะที่ท่านเหมือนกับที่ท่านทุ่มเทแรงกายแรงใจให้กับเรานะคะแล้วก็สอนทุกอย่างนะคะจนทุกวันนี้เนี่ยคือมีอะไรก็ปรึกษาท่านได้ทุกอย่างนะคะแล้วก็เรื่องของครอบครัวแรกๆนะคะมีความรู้สึกว่าเราเองเราทอดทิ้งครอบครัวนะคะแม่ก็ต้องอยู่บ้านคนเดียวนะคะโดยที่ทิ้งให้อยู่กับลูกตามลำพังนะคะก็เรามีลูกสองคนนะคะอีกคนหนึ่งเข้ามหาลัยแล้วก็ไม่ค่อยได้กลับบ้านแล้วตอนนี้ยายอยู่กับน้องสองคนที่บ้านถามว่าห่วงไหมนะคะห่วงมากรักมากแต่เราอยากสร้างอนาคตให้เขาอยากสร้างชีวิตที่มั่นคงให้เขาเราเลยใช้เวลาของเรามาทุ่มเทกับงานนะคะปัจจุบันนี้นะคะก็ทำให้แม่มีความสุขนะคะก็โดยที่เรามีเงินทองให้ท่านนะคะมีบ้านให้อยู่แบบสบายนะคะแล้วก็หาคนมาดูแลท่านแทนเราถึงท่านจะไม่ได้รับความอบอุ่นจากเราแต่ความรักของแม่แม่ก็ย่อมรู้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ท่านไม่เคยบ่นไม่เคยว่านะคะว่าเราทำไมไม่ดูแลท่านนะคะแต่ให้ให้แม่รู้ว่าเรากำลังทำเพื่อท่านอยู่นะคะแล้วก็ลูกสาวทั้งสองคนนะคะวันนี้ลูกสาวก็มาด้วยนะคะก็ขอเชิญน้องเค้กนะคะ
น้องน้องเค้กขึ้นบนเวทีหน่อยลูก
ค่ะยืนยืน
เวทีเลยลูก
ยืนก็ได้ค่ะอ่ะตบมือให้น้องเค้กหน่อยค่ะค่ะลูกสาวคนเล็กนะคะมีโอกาสได้อยู่กับพ่อกับแม่แค่แค่ช่วงปิดเทอมนะคะปิดเทอมถามว่าอยู่กับแม่ตอนไหนอยู่กับแม่ตอนกลางคืนค่ะกลางวันก็ต้องอยู่บ้านเหมือนเดิมนะคะอย่างน้อยเขาก็บอกว่าได้อยู่กับแม่ตอนนอนก็ยังดีนะคะอันนี้คือความทุ่มเทของเรานะคะแล้วเขาก็ได้เห็นว่าแม่กับพ่อทำอะไรนะคะทุกวันนี้น้องเค้กขายสบู่กับเซรั่มแล้วค่ะตบมือให้น้องหน่อยค่ะ ค่ะเพิ่งจะ เอ่อป หก ปีนี้นะคะ ก็อยากบอกทุกคนว่านะคะ ให้ทุกคน ลองทำดูแบบสุดชีวิต ว่าการที่เราทำสุดชีวิต แล้วมันจะมีผลตอบแทนกับชีวิตเรายังไง นะคะลองทำดูนะคะแล้วเราจะรู้ว่าสิ่งที่เราทุ่มเทให้ไปอะค่ะมันมีค่าที่สุดค่ะ ค่ะ ก็นะคะต้องขอขอบคุณทุกท่านท่านทุกทุกท่านด้วยนะคะแล้วก็วันนี้นะคะไม่มีอะไรนอกจากความสำเร็จนะคะที่ทิพย์จะให้กับทีมงานทุกๆท่านค่ะแล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตที่ทำให้เราตัดสินใจมาอยู่ Angel Heart นะคะแล้ว แล้วพบกันที่ความสำเร็จค่ะ
ขอเสียงตบมือให้กับพี่ทิพย์พิธีครั้งครับ
เป็นจริงต้องทนสู้ไป